มีใจเอื้ออาทรแบ่งปันรอยยิ้ม <laughs> กินไก่ตลาดนั้นมาอ้วนชะมัดเลย ฉันคิดว่ามันกินได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นสกปรกด้วยแหละ แต่ว่า ก็ไม่มีอะไรอ่ะ กินบ่อยจะอ้วนนะ เพราะมันกินเยอะแล้วมันไม่รู้สึกเลี่ยนอ่ะ ถ้า เค เอฟ ซี มันจะจัดจ้านนิดนึงไง พอกินไปเรื่อยๆปั๊บมันเหมือนกับว่าต้องหยุดแล้วอะเหมือนมันอันตรายแล้วอ่ะเออ คอเลสเตอรอลฉันสูงแน่เหรอ กินทำไมวะของตลาดนัดเนี่ย <laughs> มันกินเยอะมากไปใช่ไหมเราอ่ะ ใช่ กินของนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ทำไงดีวะ <laughs> พ่อขมิ้นเนี่ยซองละยี่สิบบาทหนุนลุงที่ขายกับพื้นนั่นแหละ ซองละยี่ใช่ไหม ใช่ก็ซื้อมาสามซองหกสิบเองอ่ะ <laughs> ก็เอามาพอกตัว แต่พอเทแล้วไม่ต่างกับไอโรงงานที่ผลิตออกมาเป็นซองๆนะ เล็บยังเหลืองดูหลักฐาน เล็บยังเหลืองเลยดิ พ่อขมิ้น <laughs> ฉันสะอาดมากไง ฉันเลยไม่ค่อยไว้เล็บให้มันไปติดตามอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ฉันจะอ้วนไปถึงไหน <laughs> อยากกินเชอรี่